สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Draconem Secret เรื่อง Legends of the Tyrant Empress จักรพรรดินีทรราช วูชวนได้พบกับชายหนุ่มปริศนา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนที่ หกสิบห้า เสาหลักของราชสำนัก ที่รัก ฉันอยู่ที่ไหน หญิงวูช่วง ที่รัก หญิงวูช่วง เจ้าอยู่ที่ไหน หญิงวูช่วง หญิงวูช่วง เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวสิ ข้าอยู่ที่นี่ ข้ามาแล้ว ฮ่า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 สุดท้ายแล้วเจ้าก็ต้องเสียใจ ลีชินยู ฮ่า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  ยิงเฟย ที่รัก ข้ามีอะไรจะบอกเจ้า ขอให้เจ้ารอ ข้า ข้ารอเจ้าเสมอ สายไปแล้ว เจ้าจะไม่ได้เห็นข้าอีกต่อไป ไม่ เฮ้ เตือนสิ ใครก็ได้สักคน หญิงวูช่วง วูช่วง ใครที่รอนางอยู่ นั่นมันเป็นความฝันที่บ้าบออะไร จิงจง มาแล้วพะยะค่ะฝ่าบาท ทำไมพระองค์ยังไม่ทรงบรรทมอีกพะยะค่ะ ท่านเมทัพเสี่ยว เมื่อเร็วๆนี้จักรพรรดิไม่ทรงสบายพระทัย ฝ่าบาทไม่ทรงบรรทมเอาแต่ฝึกซ้อมทั้งคืน ข้าเป็นห่วงพระองค์ ตอนกลางวันทรงงานหนัก ตอนกลางคืนไม่ทรงพักผ่อน สุขภาพร่างกายของพระองค์จะรักษายังไงดี ข้าไม่ได้คิดอย่างนั้น พวกเราไม่ต้องกังวล อ้อ ข้ากำลังตั้งใจฟังอยู่เนาะ เด็กน้อยที่เพิ่งมีความรักครั้งแรก มักจะเป็นแบบนั้นเสมอ ไม่ต้องไปสนใจพระองค์หรอก เป็นเรื่องที่ไร้สาระ มันไม่ใช่เรื่องที่ไร้สาระ เจ้าดูนะสิ ตลอดทั้งวัน เขา กระสับกระส่าย ฝ่าบาทพะยะค่ะ เดินโซเซ พู่กันของฝ่าบาทแห้งแล้วพะยะค่ะ ก่อนหน้านั้น ฝ่าบาทพะยะค่ะศัตรูรุกคืบเข้ามาแล้วพะยะค่ะ ไม่ต้องกลัว ข้ามีแผนแล้ว หายตัวไป ยังไม่มีข่าวมาจากเมืองเฝิงชีไร้ประโยชน์ ฝ่าบาททรงพูดถึงคนอื่นเสมอ พูดว่าตระกูลของหญิงโชเหยียนมีจอมยุทธมาก่อนหรือไม่ พระองค์จะทรงสนใจไปทำไมพะยะค่ะ เรื่องที่พวกเขาพูดถึงคืออะไร คิดถึงบางสิ่ง จักรพรรดิไปแบบนี้ไม่ได้เหรอ ข้าจะลองดู แต่ไม่มียารักษาความรักได้ แต่ไม่มียาใดสามารถรักษาความรักได้ ไม่มีอะไรที่เราสามารถทำได้ จักรพรรดิของเราสามารถทำได้ทุกอย่าง ข้าขอเตือนเจ้า อย่าดูถูกองค์จักรพรรดิ เจ้าคนโง่เง่า ข้าไม่ได้เตือนเจ้าหรอกหรือ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ข้าสามารถพูดได้ ท่านแม่ทัพ ท่านอุปราชกำลังทำบางสิ่ง พิธีการประกวดสาวงามมีหลายคนเปลี่ยนใจไม่เข้าร่วมงาน ตอนนี้เกิดการต่อต้านจากผู้คนจำนวนมาก สายฟ้าผ่าลงที่บนหลังคาวัดซึ่งยังคงแข็งแกร่งอยู่ ถ้าเป็นอย่างนี้อีกต่อไป วัดอาจจะพังทลายลงมาได้ เพื่อนร่วมชาติกำลังคุยกันอย่างดุเดือด จักรพรรดิกำลังเผชิญกับแรงกดดันมหาศาล มันทำให้ข้าเจ็บปวดเมื่อเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านฉิน ไอ้แก่จอมบ้าเอ๋ย ข้าไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงมุ่งมั่นที่จะแต่งตั้งจักรพรรดิดีมากขนาดนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่สถานการณ์ยุ่งยากมาก ฮึมเมื่อแม่ทัพหลินกลับมาข้าจะบดขยี้คนหัวโบราณนั่นซะ อะไรแม่ทัพหลินจะกลับมาแล้ว ถูกต้อง จักรพรรดิได้รับจดหมายนี้ในขณะที่พระองค์พบปะกับเหล่าขุนนาง ข้าได้ยินมาว่าจักรพรรดิผู้ล่วงลับได้ส่งเขาออกไปที่ไหนสักแห่งเมื่อจักรพรรดิยังทรงเด็ก ฮึมจักรพรรดิก็ทรงยินดีอย่างยิ่งเมื่อได้ยินข่าวนี้ ฮึม ลินเด็กหนุ่มที่เติบโตมาพร้อมกับจักรพรรดิ พวกเขาจะไม่แยกจากกัน จักรพรรดิทรงปรารถนาที่จะกลับมารวมตัวกับเขา ข้าหวังว่าการกลับมาของเขาจะทำให้เรื่องนี้ดีขึ้น แต่วันที่สัญญาได้ผ่านไปแล้ว และเราก็ยังไม่ได้เห็นตัวเขา เย่เขาไม่ได้เป็นเช่นนั้น เวลาอาบน้ำ สมุนจอมป่วนคนที่สี่ ตอนที่หกสิบหกสมุนคนที่สี่ของข้าไม่ได้ก้าวร้าวขนาดนั้น เมืองเฝิงชีจวนของสมุหนายก ยอดเยี่ยม โอ้รั่วชิงของข้า ข้าได้ยินมานานแล้วว่าเจ้าเก่งมาก แต่ความรู้ทางวรรณกรรมของเจ้าเกินความคาดหมายของข้า ข้าดีใจและขอน้อมรับคำชมด้วยขอรับ ท่านใต้เท้าอาการดีขึ้นแล้วเป็นข่าวดีของเมืองฟงชี เอ๊ะ ฮ่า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  เพราะว่าวูชวงจะไม่ไปหาเจ้าพัดข้าไม่ต้องแซงทำอีกต่อไป ไม่ว่าในกรณีใดๆ พวกเราชาวเมืองฝงชี ยินดีที่มีคนเช่นเจ้า เจ้าต้องทำงานหนักเพื่อสอบเข้าขุนนาง ถ้ามีโอกาสแน่นอนข้าจะยกย่องเจ้าต่อหน้าราชสำนัก ขอบคุณขอรับใต้เท้าหญิง นายท่านขอรับ มีแขกมาขอเข้าพบขอรับ เขาเป็นใคร เออดูเหมือนว่าเขาจะมาจากเมืองหลวง ข้าไม่ได้สอบถามขอรับ โอ้ เช่นนั้นท่านคงจะงานยุ่ง ข้าขอตัวกลับก่อนขอรับ เอ๊ะ เออดีแล้วล่ะ เดี๋ยวข้าจะออกไปส่งเจ้าแล้วกัน ช่างยอดเยี่ยมจริงๆคุณชาย ท่านใต้เท้าหญิงพูดว่า ท่านจะแนะนำคุณชายให้แก่ราชสำนักรู้จัก อย่าชะล่าใจ ข้ายังต้องเรียนอย่างหนัก เฮ้อ ข้ารีบเกินไป ข้าเสียดายมาก ตอนนี้ถ้าย้อนกลับไปได้ ข้าไม่ควรปล่อยท่านหญิงหญิงไปคนเดียว ข้าน่าจะพานางไปที่เมืองหลวง แล้วค่อยกลับมาเรียนที่นี่นะ ท่านไม่ต้องกังวลมากหรอกคุณชาย ถ้ามีเพื่อนไม่ดี ท่านจะตายเพื่ออะไร เอ๊ะ ท่านไม่ต้องกังวลหรอก ท่านหญิงหญิง นางจะไม่รังแกใคร เฮิม ขอให้นางได้อยู่ห่างจากปัญหา ดูมีชีวิตชีวา แวววาว นุ่มนวล เป็นประกาย ขาวเหมือนหิมะ ว้าว สมุนคนที่สี่ของข้า เจ้าดูดีมากก่อนที่จะอาบน้ำ ทำไมมีคนพยายามที่จะฆ่าคนหน้าตาดีอย่างเจ้านะ ข้าคิดว่าเราควรจะทิ้งเขาไว้ที่นี่ ไม่ นี่คือสมุนคนที่สี่ของข้า ข้าจะเอาเขาไปกับข้าด้วย เมื่อไหร่ที่เราได้ไปเมืองหลวงและมีภาระแบบนี้ไปด้วย ไปหาหมู่บ้านและทิ้งเขาไว้ที่นั่น เจ้าพูดว่าอะไรนะ อ๋อ ข้ากำลังจะถามว่า เราจะกินอะไรเป็นอาหารเย็นดี ตอนกลางคืน กินอีกสิ เคร่งเครียด ข้า ลิ้นต้าไข่ ข้ากำลังต่อสู้เพื่อดึงดูดความสนใจกับเจ้าคนงี่เง่า เฮิม เมื่อวัวช่วงไม่ได้มองเจ้า ข้าจะตีเจ้าให้ตาย เฮ้อ เจ้าไม่ควรพาผู้ชายไปด้วย ถ้าเจ้ากำลังจะไปหาจักรพรรดิ ออก ฮึม สมุนคนที่สี่ มีอะไรผิดปกติเหรอ ฮึม เฮ้ สมุนจำป่วนคนที่สี่ เจ้าสบายดีไหม ว้า